สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าแอปของ Roblox กันนะ วันนี้จะมาในธีมที่แตกต่างจากคลิปก่อนๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่ใช่คลิปแบบว่าเล่นเกมนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีป้องกันแฮกเกอร์กันนั่นเองนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนโดนแฮกรหัสเนี่ยบ่อยกันมากๆเลยนะ คือแบบทุกคลิปเลยนะที่มันเกี่ยวกับaccount Roblox นะฮะ วิธีที่ผมจะเสนอในวันนี้นะฮะไม่ใช่วิธีการยืนยันอีเมล 2 ขั้นตอนหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะเสนอในวันนี้เป็นวิธีการป้องกันรหัสด้วย PIN นั่นเองนะฮะก็คือเป็น ฟังก์ชันของผู้ปกครองนะแต่ว่าเราก็สามารถใช้ป้องกันรหัสเราได้เช่นกันนะถามว่าทำไมผมถึงไม่สอนวิธียืนยันอีเมล 2 ขั้นตอนหรือว่าอะไรเพราะว่าอันนั้นมันก็กันได้เหมือนกันนะคือผมรู้ว่าส่วนใหญ่อะที่โดนแฮ็กมาเนี่ยมันไม่ได้แฮ็กจากการเจาะระบบหรือว่าเดารหัสผ่านหรืออะไรนะมากกว่า 90% เนี่ยการแฮ็กมันเกิดขึ้นจากการที่โดนหลอกก็คือสแกมเมอร์นั่นเองนะคือหลอกถามรหัสเราแล้วก็ใส่รหัสเราแล้วก็เข้ามาได้แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่จนเราไม่สามารถเข้ารหัสตัวเองได้นั่นเองนะฮะนั่นคือกรณีส่วนใหญ่เลยนะคือถึงแม้ผมจะสอนให้คุณยืนยันอีเมล 2 ขั้นตอนหรือว่าอะไรเนี่ยสุดท้ายคุณก็อาจจะไม่รอดอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นวิธีการหลอกนะฮะคุณก็จะบอกรหัสผ่านเขาอยู่ดีนะวิธีการป้องกันโดยใช้ PIN ที่ผมบอกไปนะมันก็จะเป็นวิธีที่เน้นแก้ที่ปลายเหตุนะฮะคือแบบเป็นจุดสุดท้ายแล้วอะอย่างแรกเลยนะฮะเข้ามาที่ 3 จุดขวาล่างแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้นะกดที่ setting และจากนั้นเข้าไปที่ parental control นะฮะก่อนที่คุณจะใช้ระบบ PIN ได้คุณจะต้องผูกรหัสของคุณกับอีเมลซะก่อนนะซึ่งผมเคยสอนผูกไปแล้วนะสามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะพอมาที่ parental control แบบนี้แล้วใช่ไหมก็ให้กดตรงนี้นะก็คือเป็นการเปิดใช้งาน PIN นะเนี่ยกดมาแล้วก็มันจะให้เราใส่รหัส4เลขนะฮะที่เราต้องการตั้งนะคือมันจะเป็นรหัสที่เวลาเราอยากจะตั้งค่าอะไรในรหัสเราเนี่ยเราจะต้องใส่เลข4ตัวนี้เสมอนะฮะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านของเราได้ง่ายๆเพราะว่ามันจะติดไอ้ PIN นี้นั่นเองนะอย่าตั้งเป็นรหัสง่ายๆนะเพราะว่าแฮกเกอร์มันเดาได้นะก็ผมจะตั้งแบบอันนี้เป็นเคสสมมุติเฉยๆนะอย่าตั้งแบบนี้นะผมจะตั้งเป็น3 4ตัวนะ3 3 3 3นะฮะแล้วก็ข้างล่างนะฮะมันจะให้ใส่อีกรอบหนึ่งยืนยันนะฮะว่าเราใส่ถูกแล้วใช่ไหมก็3 3 3 3เช่นเคยแล้วจากนั้นนะฮะพอเสร็จแล้วกด add ตรงนี้ได้เลยนะก็กด add มานะ แล้วจากนั้นนะฮะมันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านของ ID เรานะฮะก็คือ เวลาเรากดล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราใส่ชื่อ username แล้วก็รหัสผ่านใช่ไหมเราต้องเอารหัสผ่านตรงนั้นน่ะมาใส่ตรงนี้อีกนะฮะก็ผมจะใส่รหัสผ่านผมสักครู่นะโอเคครับผมก็ใส่รหัสผ่านของ Account ผมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้นะฮะคุณก็ต้องกด forget your password ตรงนี้แล้วก็ไปกู้รหัสผ่านกันเอาเองนะผมเคยสอนไปแล้วในคลิปผูกอีเมลนะก็เป็นว่าถ้าเกิดคุณจำได้นะฮะก็ยินดีด้วยนะใส่รหัสผ่านตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เรากด verify ตรงนี้นะกดมา แล้วก็กด add ไปอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ผม bug นิดหน่อยนะเรียบร้อยฮะมันก็จะบอกว่าตอนนี้ PIN ของเรานะฮะได้ทำการตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคมาทำความเข้าใจกันนะฮะว่า PIN เนี่ยมันทำงานยังไงกันบ้างนะคือตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วก็ PIN นะฮะสมมุติผมเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมแบบว่าผมกำลังจะแบบแฮกรหัสคนนี้เลยเพราะว่าผมหลอกเขามาได้เขาให้รหัสผมมาแล้วนะแล้วผมเข้ามาเรียบร้อยผมจะแฮกเขาโดยการเปลี่ยนรหัสผ่านเขาก่อนเลยแฮกเกอร์ทุกคนเนี่ยจะต้องมุ่งไปที่ password นี้ก่อนนะต้องทำการเปลี่ยนก่อนเพื่อให้เจ้าของ ID หลุดออกไปแล้วก็ไม่สามารถกลับเข้ามาได้นะก็อยู่ตรงบรรทัด3กดเปลี่ยนมา เรียบร้อยฮะ Roblox มันก็จะถามว่ารหัส PIN ของคุณเนี่ย มันคือรหัสอะไรนะก็คือไอ้เลขสี่หลักที่เราตั้งเมื่อกี้แหละนะถ้าเกิดเป็นแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็จะไม่รู้นะฮะว่ารหัส PIN เนี่ยมันคือเลขอะไรกันแน่นะทำให้เขาจะมีโอกาสเดาถูกเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆเพราะ PIN เนี่ยมันกันให้อยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคุณยิ่งใส่ PIN ผิดหลายๆรอบเนี่ย มันก็จะติด cooldown ที่นานขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนแฮกเกอร์เนี่ยมันขี้เกียจนะฮะแล้วก็จะไปเองนะเพราะว่ามันจะติดแบบว่าหลังๆเนี่ยมันอาจจะติด cooldown เป็นชั่วโมงเป็นวันได้เลยนะสมมติผมเป็นแฮกเกอร์ผมไม่รู้ว่ามันเลขอะไรเนี่ยผมใส่มั่วๆไปเลยแบบว่า0000ใช่ไหมเรียบร้อยผิดนะฮะ incorrect pin เราก็ต้องใส่ให้ถูกให้ได้นะถ้าเกิดใส่ไม่ถูกมันก็จะถามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะไม่สามารถหลุดออกได้เลยนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับการทำงานของ PIN นะคือมันจะกันหลายอย่างมากเลยนะคือแบบสมมติว่า password เนี่ยก็คือถาม PIN แล้วใช่ไหมสมมติจะเป็นอีเมล มันก็ถาม PIN อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็โอเครำคาญแล้วอยากปิดไอ้ PIN นี้บ้างแบบว่า PIN นี้มันถามมาเยอะเหลือเกินจะปิดไอ้ PIN นี้ปิดไปเรียบร้อยฮะมันก็ยังถาม PIN อยู่ดีนะคือ PIN เนี่ยไม่ว่าเราจะตั้งค่าอะไรก็ตามในรหัสเรานะฮะมันจะถาม PIN เราเสมอนะแบบว่า คือแค่จะเปลี่ยนเพศเนี่ยดูดิแค่จะเปลี่ยนเพศมันยังถาม PIN เลยนะคือแบบมันถามละเอียดมากฮะมันก็จะกันให้เราแบบนี้ได้เรื่อยๆนะก็ถ้าเกิดแฮกเกอร์มันมาติดอยู่ตรงนี้นะก็คือมันไม่รู้ PIN เราเนี่ยแล้วมันก็ติดค้างอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีเดียวที่มันจะหลุดออกไปได้แล้วนะฮะนั่นก็คือการที่มันต้องถามเราเองนะฮะตัวเราเองเนี่ยว่าตั้ง PIN อะไรซึ่งมันคงจะไม่มีใครตอบหรอกนะเพราะว่าสมมุติเนี่ยมันหลอกคุณว่ามันจะรับฟาร์มใช่ไหม มันรับฟาร์มแต่ว่ามันถาม PIN เนี่ยมันก็ไม่ make sense ใช่ไหมคุณก็จะอาจจะรู้ตัวได้นะฮะแล้วก็จะสามารถรอดออกจากสถานการณ์นั้นได้นั่นเองนะรหัสก็จะไม่โดนแฮ็กไปเอาล่ะสมมติว่าผมเป็นเจ้าของ ID แล้วกันนะผมอยากจะเปลี่ยนรหัสจริงๆเนี่ยแบบว่าแฮกเกอร์เนี่ยตอนนี้มันค้างอยู่ในรหัสเราใช่ไหมเราจะต้องทำการไล่แฮกเกอร์ออกไปจากรหัสเราให้ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไล่เขาไปเนี่ยเขาก็จะค้างอยู่แบบนั้นแหละนะก็วิธีไล่แฮกเกอร์ง่ายๆเลยนะฮะให้เขาหลุดออกจากรหัสเราไปนะก็คือการเปลี่ยนรหัสของเราเองนะแบบว่าผมต้องเปลี่ยน password ของผมเองตรงนี้ให้เป็นรหัสอื่นแฮกเกอร์ก็จะหลุดไปด้วยนะก็ผมจะเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะก็อย่างแรกเลยนะใส่ไอ้รหัส PIN ที่เราตั้งเมื่อกี้ก็คือ3333ใช่ไหม unlock จากนั้นนะฮะมันก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ก็คืออันนี้ให้ใส่รหัสผ่านเก่าของเราก่อนแล้วก็บรรทัดที่2ให้ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปแล้วก็บรรทัดที่3ให้ยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกรอบหนึ่งผมใส่แล้วอันนี้คือรหัสผ่านเดิมของผมนะแล้วก็รหัสผ่านใหม่ก็คือโอเคผมใส่รหัสผ่านใหม่มาแล้วก็บรรทัดที่3ใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งยืนยันฮะใส่มาเรียบร้อยแล้วนะก็กดอัปเดตมา เรียบร้อยฮะตอนนี้มันก็จะบอกว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยก็จะกลายเป็นรหัสผ่านใหม่นะฮะสำหรับ ID เราแล้วก็ตอนนี้นะฮะถ้าเกิดแฮกเกอร์มาอยู่ใน ID เราเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนรหัสผ่านไปแบบนี้นะแฮกเกอร์ก็จะหลุดออกจาก ID เราได้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการกำจัดเขาออกไปแต่ว่าข้อเสียของ PIN เนี่ยมันมีอยู่นะข้อเสียอย่างแรกเลยนะก็คือมันกันทุกอย่างจริงๆนะฮะมันกันแม้กระทั่งเจ้าของ ID เองนะคือยังไงคือถ้าเกิดเราลืม PIN ซะเองเนี่ยคือถ้าเกิดเจ้าของ ID เราเนี่ยลืมเลขที่เราตั้ง4หลักซะเองเนี่ย เราไม่สามารถกู้คืนได้เลยนะคือมันจะไม่มีระบบแบบว่าให้ส่งอีเมลมาแบบพวกลืมรหัสผ่านปกตินะ PIN เนี่ยมันจะซับซ้อนกว่านั้นนะฮะถ้าเกิดลืมเนี่ยมีอย่างเดียวนะคือเราต้องติดต่อกับแอดมิน Roblox นะฮะให้เขาช่วยแก้ให้ซึ่งมันยากนะฮะฉะนั้นเนี่ย PIN เนี่ยปลอดภัยจริงแต่ว่ามันปลอดภัยจนกระทั่งการเจ้าของได้เองด้วยซ้ำนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลาที่เราใส่รหัส PIN เรียบร้อยเนี่ยแบบว่าสมมติ33เมื่อกี้เนี่ย3333ใช่ไหม สมมติผมใส่แล้วเนี่ย คุณจะสังเกตไอ้ตรงแม่กุญแจขวาบนได้นะฮะนี่มันคือ cooldown นะคือถ้าเกิดแม่กุญแจเนี้ยมันปลดล็อกอยู่เนี่ยการตั้งค่าทุกอย่างนะฮะจะไม่ต้องใช้ PIN มันจะ cooldown นับถอยหลัง5นาที ในระหว่าง5นาทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่รีบเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยแฮกเกอร์สามารถจะแฮกคุณได้ถ้าเกิดเขาอยู่นะแบบว่าสมมุติเนี่ยคุณเป็นเจ้าของ ID ใช่ไหมแล้วคุณใส่ PIN ของคุณเนี่ยแล้วกำลังจะเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยแต่ว่าคุณช้ามากเลยและไอ้ เลขเนี้ยมันนับถอยหลังอยู่นะ ถ้าเกิดผมเป็นแฮกเกอร์เนี่ยผมสามารถกด password อย่างนี้ได้เลย แล้วมันจะไม่ถาม PIN ผมเลยนะมันจะไม่ถามเลยผมสามารถที่จะใส่รหัสผ่านให้เร็วกว่าคุณได้แล้วก็เตะคุณออกจาก ID ซะเองนะฮะก็คือเนี่ย PIN เนี่ยมันจะมี cooldown อยู่คุณจะต้องรีบๆใส่รหัสผ่านก่อนแล้วถามว่า เราสามารถให้มันเร่งเวลาให้เร็วกว่านี้ได้ไหมแบบว่า cooldown 5 นาทีเนี่ยนานเกินเนี่ยเราแบบว่าอยากให้มัน ล็อกตอนนี้เลยเนี่ยแล้วก็สามารถกดตรงแม่กุญแจนี้ได้นะเนี่ยกดไปนะ เนี่ยมันก็จะล็อกไปนะฮะแล้วก็การตั้งค่าทุกอย่างตอนนี้ก็จะกลายเป็นต้องถาม PIN เป็นประมาณนี้การสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์กันนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ